คนทําใจเก่งอะ่ะไปก่อนนะคะอะไรวะเนี่ยเฮ้เงิน,นหายไปไหนหมดวะเนี่ยหรือว่าไอ้เจ้าสาวคนนั้นจะเป็นขโมยวะหน่อย คนนั้นตามมาเฮ้ยคุณผมว่าเราหาที่ซ่อนกันไปมาระวังหายไปไหนกันแล้ววะวิ่งโคตรไวเลยนีย่อยากให้เจอนะ ใบนั้นคุณคุณไหมจ๊ะป้าป้าลองเปิดดูสิจ๊ะนี่เงินเป็นไปไม่ได้เงินนั่นป้าครับป้าเราไปเถอะนะครับป้าหลับไม่ได้หรอกมันไม่ใช่เงินกองป้าป้าดูดีๆสิจ๊ะใครบอกก็ไม่ใช่เงินป้าใชรร่จริงๆด้วย แต่มันไม่น่าจะเปลี่นไปได้อะนี่จ้ะเงินหมื่นนึงที่ป้ายืมชั้นขอบคุณมากนะจ๊ะคุณนายเดี๋ยวเซ็นสัญญาก่อนจ้ะแล้วทำไมมันไม่มีตัวนัองถืออะไรเลยล่ะคุณนายอ๋อพอดีว่าฉันรีบอะเห็นป้าต้องการใช้เงิน ฉันก็เลยรีบเอาเงินมาให้อ่ะก็เลยไม่ได้หยิบสัญญามาป้าแค่เซ็นชื่อก็พอจ้ะเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยฉันไปจัดการเองใจดีจริงๆเลยแม่คุณเอ้ยป้ารีบเซ็นเถอะฉันมีธุระต่อจ้ะเสร็จแล้วเหรอจ้ะโอเคจ้ะคืนเดือนหน้าใช่ไหมจ,จ๊ะจ้า เดี๋ยวป้าขายข้าวได้แล้วป้าก็จะรีบเอเาไปคืนเลยจ้ะโอเคจ้ะถ้าป้าคืนเดือนหน้าเนี่ยฉันไม่คิดดอกละกันถือว่าช่วยๆกันแต่ถ้าเดือนหน้าป้าไม่คืนเนี่ยฉันขอคิดดอกร้อยละสิบาทละกันนะจ้ะโอ้โหนางฟ้ามาโปรดจริงๆเลยนะแจ๊ะคุณนายฉันไปก่อนนะจ๊ะนี่จะเงินจ้ะไปดีมาดีนะแจ๊คคุณนายจ้ะ ร้อยครับคุณกกิผมเอาลายเซ็นประดาแปะใส่สัญญากู้ยืมเงินมูลค่า1นึ่งแสนบาทเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับทำงานดีมากแล้วเรื่องที่ดินละ่ะในเอกสารระบุไว้ว่าถ้าประดาไม่ยอมจ่ายประดาจะยินยอมให้ยืดที่นาจำนวนสามไร่ครับลงทุนแค่หมื่นเดียว กําไรเน้นๆไม่ว่าป้าแกจะจ่ายด้วยเงินหรือว่าจ่ายด้วยที่ยิ่งใหญ่ฉันก็กําไรคุณกี้ฉลาดมากครับขอบใจนะนายไปทํางานเถอะเดีย๋ยวฉันขอติดไวเพลินๆแป๊บหน,น,น,นึ่งครับคุณกี้ป้าจะคืนเงินฉันแล้วใช่ไหมจ๊ะใช่จ้ะ ตเตรียมไว้หนึ่งหมื่นบาทไม่ขาดไม่เกินจ้านี่ป้าหมื่นหนึ่งที่ไหนกันล่ะเอ้ก็ป้ายืมเงินคุณนายหมื่นหนึ่งคุณนายบอกว่าไม่เอาดอกไม่ใช่เหรอจ้าก็ใช่ฉันไม่เอาดอกแต่ป้ายืมเงินฉันแสนหนึ่งไม่ใช่หมื่นหนึ่งฮะแสนหนึ่งจะบ้าเหรอคุณนายป้าไปยืมเงินเป็นแสนตั้งแต่เมื่อไหร่ แหกตาดูแล้วกันนะไม่ใช่นะคุณนายฉันเอาเงินคุณนายมาแค่หมื่นเดียวมันจะเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงคุณนายจะโกงป้าเหรอนี่ป้าอย่าพูดจาไป้พ่อยนะฉันจะโกงป้าทําไมเนี่ยป้าก็เป็นคนเซ็นเองลืมเหรอแต่คุณนายเอากระดาษเป่ามาให้ป้าเซ็นนะคุณนายก็รู้อยู่แก่ใจอะ่ะ คุณนายทำแบบนี้ก็บคนแก่ดได้ไหมฉันถึงได้รวยยังไงล่ะแกมีหลักฐานไหมล่ะว่าฉันอ่ะโกงแก <c oughs> <c oughs> ก็ไม่มี <c oughs> แต่ฉันมีหลักฐานว่าแกเนี่ยยืมเงินฉันแสนนึงฉันขอร้องลยคุณนายสงสารฉันเถอะฉันจะเอาเงินที่ไหนมาคืนนาย มันจะไปยากอะไรล่ะก็ถ้าไม่มีเงินเนี่ยก็เอาที่มาให้ฉันในสัญญามันก็บอกอยู่ว่าถ้าไม่มีเงินก็เอาที่ไปได้ไม่ได้นะที่ตรงนั้นน่ะฉันจะให้หลานสาวไว้ปลูกเรือหนอโอเคงั้นแกก็เตรียมเงินแสนมาให้ฉันแล้วกันส่วนเนี้ยถือว่าเป็นดอกเบี้ยก็แล้วกันนะ ลืมไปถ้าป้าไม่มีทั้งเงินไม่ให้ทั้งที่เนี่ยก็เตรียมไปนอนในคุกกินข้าวแดงในคุกตอนแก่ก็แล้วกันนะจ๊ะคุณเอ๋ป้าก็หลอกนะแค่ทำแบบนี้กับป้าเลยไป

ที่สุดเลยอะทำแบบนี้คนแก่ได้ยังไงวะป้ากลัวจริงๆเลยนะหวากลัวจะเสียทีให้คุณนายอะที่ตรงนั้นน่ะป้าจะเก็บไว้ให้หนูกับแฟนตั้งเลิอหนองั้นเอางี้จ้ะเดี๋ยวฉันเนี่ยจ่ายนี้ให้ป้าเองน้ำหวาหนูจะไปเอาเงินมาจากไหนต้องแสนหนึ่งนะเนงินที่หนูกับอาช่วยกันเก็บอะคะ่ะไว้จัดงานแต่งงานอะ มีแสนนึงพอดีอะเดี๋ยวหนูถอมาให้ป้านะจ๊ะไม่ได้นะเงินที่หลานจะเก็บเอาไว้ใช้แต่งงานอะป้าไม่เอาหรอกไม่เป็นไรหรอกครับป้า <c oughs> การแต่งงานอะมันไม่ได้สำคัญอะไรเลยอีกอย่างป้าเนี่ยมีบุญคุณกับน้ำว้ามากเรืน <c oughs> ูงน้ำว้ามาตั้งแต่เด็กอยกระเทากับว่า,า, <c oughs> ป,าป้าดาเนี่ย <c oughs> ก็เหมือนแม่คนหนึ่ง <c oughs> ของผมเหมือนกันครับ ไม,ไม่ต้องคิดมากเลยจ้ะป้าโทรนะชั้นมาวันนี้มีอะไรแพนเอาเงินมาคืนให้คุณนายเอาเงินมาจากไหนล่ะ จะเอาเงินมาจากไหอ่ะก็ช่างเถอะฉันไม่แคร์ขอบใจป้ามากนะที่เอาเงินมาคืนทำบ้าของแกเนี่ยฉันไม่ให้แล้วจะแจ้งตำรวจก็เชิญเงินเนี่ยฉันจะไว้ให้หลานฉันแต่งงานปล่อยนะอีป้าวา้โอรยคุณใจเย็นๆก่อนอย่าทำให้เสียแผนแต่ว่ามันผมรู้ว่ากด ผมเองก็กดเหมือนกันนะแต่เราต้องกดเพื่อไว้กินหวานเข้าใจไหมหน้าโอ้ยอย่ามาเก่งกับฉันนะอีแก่ถ้ามีอย่างเจ็บตัวจำไว้ ลงทุนขนาดนั้นเลยเหรอน้ำว้าสนุกดีนะจ๊ะป้ารู้สึกเหมือนกับเป็นสายลับในหนันงเลยอะถ้างั้นเงินนี่ก็เป็นของอาร์ตกับน้ำว้านะสิเอาคืนไปเถอะลูกเอาไปจัดงานแต่งนะลูกไปคือป้าครับพวกเราสองคนตั้งใจไว้ว่าจะยกเงินก้อนนี้ให้กับป้าดาครับไม่ได้ไม่ได้ป้ารับไหวไม่ได้หรอกลูก ถ้าป้ารับไว้แล้วงานแต่งของน้ำว้าก็อาร์ตล่ปะป้าดาจ๊ะตอนเนี้ยมันไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการที่หนูมีอาร์ตแล้วก็มีป้าดาหรอกนะจ๊ะที่จริงการแต่งงานน่ะมันไม่ใช่เครื่องหมายการันตีหรอกนะครับว่าชีวิตคู่ของเราสองคนจะราบรื่นหนูกับอาร์ตอ่ะเราสองคนตกลงกันแล้วนะคะ ว่าจะยกเงินนี้ให้กับป้าดาเพื่อที่จะตอบแทนป้าดาที่เลี้ยงดูหนูมาคิดซะว่าเป็นค่าสินสอนนะครับป้าในไหนๆพวกเราสองคนก็ใส่ชุดแต่งงานกันแล้วอะ่ะงั้นก็แต่งงานกันวันนี้เลยดีไหมคะเอาอย่างนั้นเลยเหรอลูกอาตว่าไงอะ่ะน้าว่าไงอะ่ะผมก็ว่าแบบนั้นแหละครับ ป้าครับงั้นป้าช่วยเวพรให้พวกเราสองคนหน่อยได้ไหมครับถ้างั้นป้าก็ขอให้หลานทั้งสองคนของป้าถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะจ๊ะขอให้อยู่กันเห็นอกเห็นใจกันานานๆถ้าไม่เข้าใจกันก็ให้นึกถึงวันนี้ให้มากๆนะลูกให้นึกถึงว่าวันนี้รักกันมากแค่ไหนแล้วก็มีหลานให้ป้าอุ้มไวๆนะ <c oughs> เดี๋ยวข้อสุดท้ายผมจะรีบจัดให้เลยนะครับเรื่องละอาร์ตติงติงๆๆิ